สำหรับ Flash Express เราเป็นบริษัทที่ให้บริการครอบคลุมทั้งหมดของอีคอมเมิร์ซแบบครบวงจร มีบริการทั้งธุรกิจขนส่งเอ็กซ์เพรสแบบสินค้าขนาดเล็ก สินค้าขนาดใหญ่แบบโลจิสติกส์และฟูลฟิลเมนต์
เรายังมีเครื่องคัดแยกสินค้าอัตโนมัติที่ทันสมัยที่สุดในประเทศไทย ที่สามารถคัดแยกสินค้าได้ในชั่วโมงมากกว่า แปดพัน ชิ้น
สามารถลดต้นทุนในการคัดแยกสินค้าของเรา ความแม่นยำทำให้สินค้าที่สูญเสียน้อยลง เสริมสร้างให้บริการของเรามีความ และตอบโจทย์ผู้บริโภคของเราและดียิ่งขึ้น ต้องเลือกใช้บริการของ Flash Express
ที่หนึ่ง เรารับฟรีถึงหน้าบ้านแบบไม่มีค่าใช้จ่าย ไม่ต้องไปต่อแถวตากฝน แดดร้อนไม่ต้องไปต่อแถวอีกต่อไป
อย่างที่สอง ราคาเราถูกที่สุดในประเทศ ที่สาม เราทำงาน สามร้อยหกสิบห้า วันแบบไม่มีวัน